สวัสดีครับวันนี้ maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับช่างหนุ่มสุดซวย นั่งรถมาดีๆถูกกระสุนลูกหลงเจาะหน้าผากดับสยองตำรวจเร่งไล่ล่ามือยิงนะ เมื่อเวลา 19.00 น.วันที่ 11 มกราคม 2559 พันตำรวจโทวิทยาเรืององอาจนะครับพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสน.บางชัน ได้รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตหน้าบ้านเลขที่ 9/3 ซอยกาญจนาภิเษก 25 ถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษก แขวงและเขตสะพานสูงจึงรายงานผู้บัญชาทราบก่อนรุดไปตรวจสอบพร้อมพันตำรวจเอกธวัชวงศ์สง่า รองผู้กำกับการน.4 พันตำรวจโทสุวิชาจินดาคำ พันตำรวจโทอภิชาติมุลมาศ พันตำรวจโทธนวิน กาญจนวิภาส เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนสน.บางชันเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจและอาสามูลนิธิร่วมกตัญญู ที่เกิดเหตุอยู่บริเวณหน้าร้านขายของชำชื่อน้องโอปอนะครับพบรถกระบะมิตซูบิชิรุ่นไททันสีบรอนซ์ทะเบียน1ทพเท่าทฐาน 9275 กรุงเทพมหานคร จอดอยู่หน้าร้านนะครับ ที่กระจกด้านหน้าซ้ายมีรอยกระสุนเจาะทะลุ ที่เบาะนั่งด้านซ้ายพบศพนายบัญญวัฒน์ สืบสำราญอายุ 15 ปีมีบาดแผลถูกกระสุนปืนไม่ทราบขนาด เข้าที่เหนือคิ้วขวา1นัดนะครับ จากการสอบสวนนายชาญชัยนับศรีบุรีอายุ 35 ปีอยู่บ้านเลขที่ 41/1 หมู่ 2 ตำบลสวนกล้วยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเจ้าของรถคันดังกล่าวซึ่งมีอาชีพ รับติดตั้งจานดาวเทียมให้การว่า ผู้ตายซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกันนะครับซึ่ง ตนเองเห็นเป็นคนขยันจึงได้ชวนมาช่วยงาน โดยให้ค่าจ้างวันละ300 บาทก่อนหน้าผู้ตายได้กลับบ้านที่จังหวัดศรีสะเกษ ไปฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัวเพิ่งกลับมาทำงานได้เมื่อ2 วัน ก่อนเกิดเหตุตนและผู้ตายได้ไปติดตั้งจานดาวเทียมที่ย่านอ่อนนุชมากำลังจะกลับที่พัก ที่เคหะร่มเกล้าย่านลาดกระบังโดยใช้เส้นทางคู่ขนานกาญจนาครับ ก่อนเลี้ยวมาเข้าซอยกาญจนา 25 ระหว่างที่ขับรถเข้ามาในซอยสังเกตเห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่กัน มาแล่นสวนทาง ก่อนที่จะได้ยินเสียงคล้ายกระสุนปืนที่กระจกด้านซ้ายเมื่อหันไปดูก็พบผู้ตายฟุบหน้ามีเลือดไหลจึงรีบจอดรถก่อนแจ้งเจ้าหน้าที่ สอบถามนางสายฝนสุดสำราญนะครับอายุ 33 ปี บ้านเลขที่ 133 หมู่ 2 ตำบลสวนกล้วยอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ มารดาผู้เสียชีวิตซึ่งเดินทางมาที่เกิดเหตุเมื่อเห็นลูกชายถูกยิงเสียชีวิต ถึงกับร่ำไห้โฮนะครับก่อนให้การกับเจ้าหน้าที่ว่ามีลูก3 คน ผู้ตายเป็นลูกคนโตหลังจากที่เรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ 2 ที่โรงเรียนในจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องออกจากโรงเรียนเนื่องจากความยากจน ก่อนออกมาทำงานช่วยทางบ้านหาเงินส่งน้องอีก2 คนเรียนหนังสือ โดยมาช่วยงานที่ร้านติดตั้งจานดาวเทียม ซึ่งเจ้าของร้านเป็นคนบ้านเดียวกัน ปกติลูกชายเป็นเด็กดีนะไม่เคยเกเร ด้านพันตำรวจเอกสุวิชาเปิดเผยว่าเบื้องต้นพบตรวจสอบกล้องติดหน้ารถ ที่ติดตั้งในรถ ที่ผู้ตายนั่งมาพบกล้องสามารถจับภาพกลุ่มวัยรุ่น ขับขี่รถจักรยานยนต์มาก่อนที่กระสุนจะพลาดมาถูกผู้ตายจนเสียชีวิตนะครับ เบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นกลุ่มอาชีวะในย่านดังกล่าว ซึ่งเจ้าที่อยู่ระหว่างรวบรวมพยานถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิด บริเวณใกล้เคียง เพื่อหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป